นี้นะคะก็จะพามาชมนะคะ ต้นมะฮอกกานีนะคะ เป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งค่ะทุกคนที่ปลูกไว้นะคะ พอๆกับต้นยางนานะคะ ที่เคยถ่ายให้ชมนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะทุกคนนี่เลยก็เป็นต้นมะฮอกกานีนะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณหกปีได้แล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยต้นเขาจะค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยนะคะทุกคนเพราะว่า เขาจะอยู่ ริมคลองไส้ไก่ด้วย น้ำท่าสมบูรณ์บริบูรณ์มากเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนานะคะ นาก็จะทำประมาณสองฤดู นาปีกับนาปังนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปีไหนอาจจะน้ำดีนิดนึงนะคะ อาจจะทำเป็นสามครั้งก็ได้ เขาก็ได้น้ำนะคะ ได้น้ำ จากตรงส่วนตรงนี้นะคะ นี่เลยต้นใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคน โอบได้แล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะเป็นต้นของเขาเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ต้นเขาสูงมากเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าสูงขนาดไหน สูงจนแบบว่าคอนี่คือตั้งฉากได้เลยนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ จะเป็นต้นมะค่าโมงค่ะทุกคนต้นก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่ก็ ต้นใหญ่คือโอบได้เลยโอบได้ประมาณนี้ นี่ให้ดูนะคะประมาณนี้เลยนะคะโอบได้เลย ซึ่งจะต้นใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็ต้นก็สูงมากเลยนะคะ ตอนนี้ ไม้ป่ากิ่งก้านเขาก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้ว นกหนูนะคะ ก็มาอาศัยกันเยอะแยะเลยนะคะ นกนกเต็มไปหมดเลย ก็จะเป็น ปลูกป่าบนคันนาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากปลูกนะคะ ปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนาก็ได้เช่นเดียวกัน เราก็ปลูกประมาณนี้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้จะมีต้นสักนะคะ ต้นสักด้วย ต้นสักก็จะอยู่ระหว่างนี้นะคะ ตรงนี้ ต้นสักหนึ่งต้น ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าเผอิญน้ำท่วมนะคะ เขาก็เลย ตุยไปเลยค่ะทุกคน ข้างเหมืองนี่ค่ะมีมะม่วงด้วยนะคะ เป็นมะม่วงโชคอนันต์ ต้นนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ เป็นรุ่นที่สองเป็นมะม่วงทวายที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ลูกใหญ่มาก หัวเริ่มเหลืองๆแล้วนะคะ ก็ เริ่มจากใกล้ เก็บได้แล้วใกล้แก่แล้วนะคะ หัวก็จะเหลืองๆประมาณนี้เลย แต่ว่าช่วงนี้แมลงเยอะนะคะแมลงวันทองเยอะบางทีเขาเจาะนะคะ เจาะลูกเนี่ยไม่รู้เขาเจาะตอนไหนเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีบางส่วนที่เสียไปนะคะ เสีย กินได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ มะม่วงนะคะ มีก็มีหลายลูกเหมือนกันนะคะมะม่วงโชคอนันต์ต้นนี้นี่ลูกเหลืองแล้วลูกใหญ่แล้วลูกนี้ แต่ยังไม่แก่ดีนะคะ ยังไม่แก่จัด มีหลายลูกเลย เดี๋ยววันหลังเราจะมาสอยนะคะ สอยไปกินกัน มะฮอกกานีอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้นนี้อาจจะต้นไม่ค่อยใหญ่เหมือนต้นเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เป็นต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองต้นมะฮอกกานี กิ่งก้านสาขาเขาโป่งเหลือเกินว่าจะมาเล็มๆตัดๆนำกิ่งก้านเขาไปใช้เหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่มีเวลานะคะ อันนี้ใบเขาก็เคี้ยวขจีมากเลยนะคะ ต้นมะฮอกกานี ก็เป็นไม้ป่าที่น่าปลูกนะคะ เพราะว่าโตเร็วเหมือนกัน ส่วนต้นมะค่าโมงต้นนี้ดูนะคะ ทุกคน กกเขาใหญ่มาก อันนี้เป็นมือเรานะคะ มือ ใหญ่มากเลยนะคะ ตอนแรกปลูกนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ประมาณเท่าเล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะคะ ต้นเขาจะโค้งๆนะคะ โค้งๆเหมือนกับว่า เขาจะไม่ค่อยตรงนะคะ ตอนแรกนี่คือจะไม่ชอบเลยนะคะ ต้นมะค่าโมงเนี่ย เพราะว่าต้นเขาจะโค้งๆเหมือนกับ เขาจะไม่ตรงนะคะ แต่ว่าพอเขาโตขึ้นนะคะ เขาปรับสภาพได้ หรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ โตขึ้น เจริญเติบโตขึ้นนะคะ ต้นเขาจะยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นแล้วก็โต โตคืออาจจะไม่ตรงมากนะคะ แต่ว่าก็เป็น ดีกว่าตอนแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับต้น มะค่าโมง อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นต้นมะฮอกกานีอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน แต่ต้นยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็เป็นต้นมะค่าโมงนะคะ ต้นก็กำลังโตเลยนะคะ กำลังโตแตะกิ่งก้านสาขาให้เราได้ ได้ดูกันนะคะ ปลูกไม้ป่าก็มันดีอย่างนี้แหละค่ะ ให้ความร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็ร่มเงาด้วยนะคะ มาปลูกไม้ป่ากันนะคะทุกคน ยังไงก็มีแต่ได้กับได้